นี่
แล้ว
อืม บ่ได้ <chuckles>
ออกมือเลยเด้อ ออกมือเลยได้
อืม <chuckles> โอ้ ดีใจ <chuckles> <laughs> อืม ให้ได้แน่บ่ เอาฮึด ๆ เดี๋ยวมืดแล้วได้นี่ ที่จริงก็เฮ็ดจั่งซี้แหล้วมันจั่งสิเห็น แต่มันบ่ได้ มันบ่เห็นนะทุกคน <laughs> คนบ่มีเวียก มาเตะตะกร้อเล่น นี่เสิร์ฟแล้ว น้องเสิร์ฟแล้ว
ลงปรมาจารย์เนาะเต้นปรมาจารย์
อืม <chuckles> เอา ๆ เดี๋ยวมันมืด
ขาดแห้งเลย
<chuckles> ขนาดฝนตกยังบ่ยอมเดะนี่ สิเอาส่ำนั้นแหละ สู้ซนขนาด สู้ซนขนาด มาดูเราเตะตะกร้อ โอ้ ได้ซ้ำ
อะไร
ไปเลยเด้อ บ่ข้ามซ้ำ
ที่เขาเจอมันลำบากมัน ไม่ว่าอะไรความแหลก
อา เออ เอา
หนึ่งสาม
บ่ได้
หนึ่งสาม เติมก็ได้แต้ม
เสิร์ฟบ่ได้แต้ม <chuckles>
ไป
<chuckles>
ออกไหมพี่ ออกไหม อ่าเห็นไหม
อือ โอ้ แล้วอยากหัว พากันเตะพู้น
สามหนึ่ง
เต็มอยู่ ซูนจักหน่อยก็บ่ได้ บ่ได้ซ้ำ ลืมเอาขาตั้งกล้องมา บ่เป็นหยัง
มาดิ
เบิ่งแกเต้าคือทีมานะที่ฉันหักสองสองสาม
สองสามสามสอง
ล็อกล็อก
ทักทายสวัสดีค่ะ ไม่ได้ เมิน มันเมินนะ ก็บอกว่าระวัง บ่ข้าม ผู้หนึ่งเมินผู้หนึ่งบ่ข้ามนะ เตะก็ได้ บ่ข้าม <laughs> บ่เอา เอาอีกแล้วสิบบาท <laughs>
อ
อืม
สี่เท่าสี่เท่า
งามงาม
แนวอยู่ในที่เดียวมัน
ดิวพอแล้ว เร่เร่
มาสิ
บ่ข้าม ปักหลักเลยบ่ข้ามฝั่งนั้น ฝนตกก็แล้วเลยแหละสนาม มีคนเล่นแล้วแหละ คันฝนบ่ตกนะคนเล่นหลาย
ตกมา มา โอ้ได้ตาตาย ตาตายโคตร
สี่ห้า
ล็อกแม่นจะนอนเฮ็ดจะนอน
<laughs> นอน
เอาไว้จะมันหมดก่อน
ดีครับเดี๋ยวเจอกัน
ได้ไหม
สี่ห้า ได้บ่ได้บ่
อืม
มาสิ
สวัสดีค่ะ
พันกันพันกัน
เลิก มันดูแฟนเตะตะกร้อ เดี๋ยวจะให้ดู
หกสี่ ไปแบ่งปันความเท่าเทียมสิ
มันเมินพวก
ล็อกแล้ว
มันสิเมิดแหละ
มาแล้วนะ
ตอนฝนบ่ตกคนหลายอยู่ดอกเล่น สองสนามผู้คนเล่นนะนะ เนี่ยทุกคนมามามาอันนั้น เนี่ยปกติอะจะมีคนมาเล่นในแถวนี้นะ ฟุตซอลเนาะจะมีสองจะมีสองบอนบอนหันแล้วก็บอนนี้ปกติ ปีที่แล้วอะแฟนมาเล่นเนาะปีนี้บ่ค่อยได้เล่นยังบ่มี อ่าบ่มีทีมนะ นี่พากันมาเตะตะกร้อต่อ
ตายตายเลย
เอาเด้อเดี๋ยวมันมืดได้ <laughs> จุดอ่อนเอา <laughs> เนี่ยบ่ข้ามซ้ำ
แบ่งปันความเทียมให้คนละลูกคนละลูก คนละมาจากเหมือนกันเลย
<laughs>
อะไรที่เราอะไรต้องใช้ต้องกันเลย
<coughs> นะฟังแม่นอนเตะ ฟังน้องๆเพิ่นเตะ ขนาดขนาดฝนตกก็ยังบ่หยุดคิดเอาทุกคนเอ้ย ความแบบอยากเล่นนะ เพราะว่าอีกอย่างมันก็เป็นวันหยุดนำล่ะมื้อนี้ <laughs> เปียก เปียกหมดยอดผู้เตะแถวนี้ เปียกบ่เหลือหยังเลยนะ ท่านผู้เสิร์ฟ เออ อ่า <laughs> มันมีความสุข อ้าวเดี๋ยวมืดนะ <laughs> ยอด อาทิตย์หน้ามีรายการเตะตะกร้อชิงแชมป์โลกมีการถอยอาถ่ายทอดสดด้วยครับน้องออนให้แฟนไปลงแข่งได้ แข่งเลยครับโอ้โหก็อยากให้แฟนไปแข่งอยู่จ้ะเนาะ แต่บ่ฮู้ว่ามีบอลใด โอเค เนี่ยโอ้เพิ่นมักมักแฮงเพิ่นเตะตะกร้อนะมักมัก อยากเล่นกีฬา
นี่ยัง
ดีแต่ว่ามือข้างนี้ เห็นว่าไลฟ์สดไปนำนี่ก็ระวังตะกร้อไปนำเด้ อะ
ออกมาเรื่องของสีขาว แห้งไงเนี่ยบอกขาว
แฮงยังบ่ขาว
เจ็ดแปดแปด
เริ่มมืดแล้วทุกคนเลย
จ้า
อ่ะ
ไม่แก่หรอก
เด้เพิ่นเล่นอ่ะอ้าว ขนาดมืดแล้วยังสู้กันนะ คนอื่นนะเขาเมื่อเบิดแล้วเนาะมันมืดแล้วเขาเมื่อเบิดแล้ว เหลือแต่หมู่เฮานี่แหละ หกคน เอ้า เอ้า <laughs> แปดเท่า นี่แหละทุกคนเนาะก็บ่ได้มีอิหยังวันอาทิตย์พากันมาออกกำลังกายซื่อๆอืมสู้ๆเด้อมีถ้วยรางวัลมีเหรียญทองพร้อมขอบคุณหลายๆจ้ะเริ่มมืดแล้วนี่ <laughs> นิ่งกันสองคนนี่เออสองคนนี่นิ่งกัน <laughs>
เออเรื่องวันนี้เนาะวันนี้ใส่คุณป้าเนี่ย
อ่ะพลิกซ้ายพลิกขวามันมืนสนามมันมืนก็แนวฝนตก
เตะ
อ่า
ตาไป
<laughs> เอาเอาสู่เอาเอาเอาอึบอึบนี่เอาเอาเลย มามาตากฝนจะไม่สบายเอานะครับน้องออนเอาฝนบ่ได้ตกจ้ะบ่ได้แล้ว <laughs> ฝนเศร้าตกแล้วจ้ะขอบคุณหลายๆจ้าที่เป็นห่วงอันนี้ไปตลาดมาตอนโอ้ยหมื่นปานนั้นยังตีลังกา <laughs> ใจเย็นนะมันหมื่นใดอยู่ไปไปโซ่สเต็ป
ตาเออ
อืม
ไปอยู่คนเจ้า
เอาเอาไปโซ่สเต็ปอยู่โอ้ <laughs>
เนี่ย
ไม่ต้องห่วงเนาะฝนเนี่ยอืม
ต่อไป
<laughs> นี่มีลมพร้อม <laughs> แหะฝนตกแล้วได้นี่มื้อเจ้า
อยู่อยู่บนตกบ่
ตกแล้วข่อยเก็บผู้ดีข่อยเก็บผ้าแล้วมื้อเจ้าอิหยังเก็บผ้าอิหยังข่อยแล้วข่อยก็ไปตลาดไปฮอดตลาดแล้วก็อันนั้นเลยสบายดีแม่ปุ้มสบายดีจ้าอันนี้มันมันมื่นระวังเด้อเด้อสิว่า <laughs> ซ้ายอกสามศอกสิว่าจังซั่นโอ้ยหัวฉันก็
ดูมันเป็นแบบคล้ายๆห้อยนะพวกมีกระดูกมีแต่เปลือก
โอ้แม่นะโอ้น้ำ
โอ้ยได้สัก
<laughs> เอ้าเอ้าเอ้ยล่มแล้วพี่เฉลิมสวัสดีค่ะเอาอีกแล้วอีกเกมหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ยังทันละเมิดปานใด
จ่ายค่าเดินที่เก่าหมดแหละ
<laughs>
ถ้าเดินก็สิบบาท
พี่คาลูกว่าซั่น
แน่นอนก็มีไม่เจ้าไม่รู้แน่นอนเนาะ
เราแน่นอนก่อน
โอ้ยรถ
<laughs>
อะไรเนี่ย
แล้ว
ยังเสาตก นี่มาแล้ว ยังมืดตื้อๆเลยนะชีวิตจริงอะแต่ว่าในกล่องมันยังชัดอยู่เลย <laughs>
มันจะเผาโต้เลยนะมันจะโต้
<laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าหัวใจรัวๆ <laughs> อย่ากลัวไปนำเลยเบิ่งเขาสิได้มาสาโพด
แน่นอนกันนะ
อุ้ย อุ้ย ได้ทั่วกันนะวะ แล้วแล้วแล้ว
<laughs>
อาจจะตัด เราบ่เมื่อยเลยถ้าเขาตัด
อ้าวเริ่มละ
โอ้ยตายเลยเนี่ย ดูเอาแล้วไหม
<laughs>
กันดิ้นนี่ไอ้ซอก เข้าวะ เข้าวะ สอง
เริ่มชุน <laughs>
แตก
ไว้ได้อยู่
อ่ะ กลับแล้ว
ครับพอแล้วนะหมดเลย
<laughs>
เอาไปต้องคิดว่า
พอแล้ว <coughs>
เอาเรื่อยๆเรื่อยๆพร้อมกันนะ
ได้ได้ได้
มันดีใจ
ข้างล่างเราเรื่องคนที่ทางนา
<laughs>
ดีดีดี นั่นแหละสามศูนย์
จะจะเอาได้แล้ว
ดี เด้เด้ สี่ศูนย์
ข้างหน้าจะไปเลย
ข้างหน้าป่า
คอย
นั่นแหละ
บ่
ดีผมมีจะดิ กินปลอมเลยเหรอเนี่ย
เออตั้งอ่ะดิ ตั้งมันตัว
กินปลอมเลยเหรอ ดีดี
<laughs> แต่ละคน <laughs>
ข้างหลังมันไม่ค่อยมีนะลูกหลอด
จนเหมิดแล้วนะพากันเหมิดไป
ลบ
อืม เออ โอ้ย ล่ม ถอยหลัง ล่มซ้ำอืม เสาตก
ดี
ตกพอคือๆซื่อๆ แอ้ชนกันแล้วบัดนี้
เดี๋ยวมาฟังเลยยัง
อะไร
<laughs>
นี่มันจับมันเข่า
มันมืดว่ามันแนมบ่เห็นบ่
ดี
มืดแต่ได้นี่ อืม
ดี
เอาไหนทุกคนได้มืดแต่
ออกออกออก จะไปเอาไว้นะ อุ้ยเต้าแล้วหาโดน
<laughs> มืดตื้อๆเลยว่าอย่างนั้นเซย
ดี
ดี
เอา
นี่
กำลังแตก แม่งคนเดียวให้กัน
มืดบ่ทุกคนน่ะเห็นบ่ มันมืดปะ
เจ้าพูดเจ้าเจ้าอาสู้หมอ
โอเคเด้อ บี บี เอฟ ซี บ๊ายบายไปเลย
เขาโผล่มาตรงกลาง
ฝนตก ไปละบ๊ายบาย เดี๋ยววันไลฟ์สดใหม่